คุมโทนสุดๆอะไรนะซงกุยอันอันชื่อถูกอวะนี่คุมตีมสกินเช่ไม่ต้องออกนะการซีซงการซีซีอ่ะไม่น่ารอดละโดนฮุกโดนอะไรก็น่าตายะเล่นตัวเดียวบ่อยๆเล่นตัวเดียวบ่อยโอกาสชนะเยอะกว่าครับจากประสบการณ์พี่นะไม่รู้คนอื่นว่าไง คิปเวดจริงๆผมชื่อนี่ะคิปตัวนี้อเอาปเรามาเร็วมอนเจ็บ <c oughs> อยากแท็กใช่ไหมเราไปหนึงหนึ่น,นการแท็กไปข้างล่างสองหนึ่งจะชนะ่ At my command. <laughs> Those who <laughs> are high above do not hear the cries of the abandoned. <laughs> The mountains are too high to climb. Rally, Rally, <laughs> right Rally. I will I will What I start. เอ๊ะ uhm. สี <Cann ot S 1> ่ละเป็นได้เมเตอร์ก็สีแล้วนะเอาท้ารถคูดาไป้ด้วถ้าบินสามอาจจะอาจจะพออัไหมวะ โชคดีกอลท็อปเซฟตัวเอ๋ยแต่บางครั้งมันก็โวกก็ไม่เข้าค้างมันเลยมีก็ลายหลายวันหลายเดือน My wings grant my people die. Come on, I'm on my way. An enemy has been defeated. Attack! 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 Ultimate! Double kill! Rally. I will finish what I started เฮ้ยมานาหมดเชบ,บุญเกือบตายเมือ่อกี้กดสกิลแล้วยเดินไม่ไปคน <c oughs> เรื่องหย่เลยมั้มานาหมดเนีย <c oughs> You have defeated an enemy. Still. <laughs> an ally has been destroyed. Enemy double kill. Hell that. Attack the enemy tower. I kills alone. Oh that's right. Oh mountains are too high. <laughs> Come on. ยังไงดีตอนนี้เขาเจาะออก,กันเวทไหมไห <Ultimate. S 1> นๆเรามาทางนี้แล้วเราอย่าไปยออ่อท้อไปเลย go for the mid Been defeated. Keep an eye on... Zata, enemy double kill. Blood <laughs> <laughs> what I started. Your team has destroyed a tower. Is that my command? ถามจริงนี่นี่กูยังบวกมึงบวกน้อยกันนยฮะงงนี่ให้กูมึงให้กูรีเอาเอามานาที่แหงมาเล่นตลอดไปะนะปกติแล้วนะลูก Your team has <laughs> Attack! One <Shot! Bloodbath! laughs> <laughs> An enemy has been defeated. <laughs> Mountains are too high to climb. Kratos has been defeated. May me, I have. I wish I had, Cannot keep me down. An ally has been defeated. The ราวัล5สายตีรัวปโดนหกกระโทษกูงนี้เหรอ ตายให้ตายเถอะถอยเถอะ Has destroyed a tower! Come on! ไม่คือดอว่าปราะดาบเซตมันก็ไม่ได้ห่วยฮะแต่ว่าดาบแซตมันไม่ควรอยู่กับดาวสายฟ้าป่าวะแบบว่าแบบในทางหลักการแล้วคือแบบอ๋อพเถอะคือแบบการที่เราตีเร็วไปมันไม่ได้ตีแรงขึ้นไงเนี่ยคือถ้าจะเอาสักถางก็เล่นไปสักเวทอะเวทก็เวทกายภาพก็กายภาพเอาซักสกเกลหนึ่งจะได้แบบออกหมวกจะได้คุ้มออกอะไรจะได้คุ้มอย่างนี้ออกอะไรก็จะไม่คุ้มประเด็นเลย <laughs> no mountains are too high to climb. Your team has destroyed the tower. Kratos has been defeated. <laughs> cannot keep me down. าตาเติมหน่อยซาต้าเติมหน่อยนี่ขนาดไม่เติมมันอะเ <c oughs> วลาเมื่อวานน่ะเ <c oughs> นี่ยเติมหน่อยเติมหน่อยอะไรวะงเฮ้ยหลังโอ้ยเฉียวหลังเกือบหัก <c oughs> <c oughs> อะไรคือเติมหน่อยวะนะ อันนี้มันไม่ออกตัดเลือดได้นะเพราะว่ามันอีฝั่งอันนี้มีตัวรีเลือดเลยนะชักตัวอะไรคือไบ์คงไม่ไบร์คงไม่รีเลือดน่ะไบร์คือได้เลือดคืนนะมีแค่คิวเลยน่ะวินวอล์กเพิ่มเลือดกับอะไรนะโอเมนกดด้วยวเลือดเดงใช่ทั้งนั้นก็น่าออกตัดเลือดก็ได้ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจยูคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝายตาแม่นะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน